สวัสดีครับ ผมกบ บางพระจากช่องศรัทธาบารมีพระพุทธชินราช อินโดจีนปี 2485 นะครับ EP นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารับชมเกี่ยวกับพระพุทธชินราชอินโดจีน พิมพ์สังฆาฏิยาวหน้าเทวดานะครับ ซึ่งพิมพ์สังฆาฏิยาวหน้าเทวดาเนี่ยก่อนหน้านี้เนาะผมก็ทำคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปก็คือพิมพ์สังฆาฏิยาวหน้าเทวดาที่ไม่ต่อโค้ดนะครับ EP นี้ก็จะเอาพระที่ต่อโค้ดมาให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ซึ่งพระที่เอามาให้รับชมเนี่ยถือว่าเป็นอีกองค์หนึ่งที่มีเสน่ห์นะครับ เป็นพระผิวน้ำทอง พระหล่อสมบูรณ์ แล้วก็มีผิวไฟด้วยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจในกลุ่มพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมได้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกรณีที่มีคลิปเข้ามาใหม่นะครับ เพื่อนๆจะได้รับชมเป็นคนแรกนะครับ แล้วก็กรณีที่เพื่อนๆต้องการปล่อยให้เช่า หรือต้องการเช่านะครับ พระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ LINE นะครับ มีตัวแอดด้านหน้าแล้วก็ KOB กบ 4848 นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ ก็สามารถส่งรูปเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ติดต่อเบอร์โทรไว้ได้ เดี๋ยวผมก็จะติดต่อกลับเข้าไปนะครับ พระพุทธชินราชอินโดจีนที่ผมเอามาให้เพื่อนๆรับชมในวันนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ในหมวดของพิมพ์สังฆาฏิยาวนะ วิธีการดูนะครับก็คือ เนี่ยอย่างบริเวณด้านหน้าเนี่ยคือสังฆาฏิ เขาจะยาวด้านหน้านะครับ แต่เนื่องด้วยว่าพิมพ์สังฆาฏิยาวหน้าเทวดาเนี่ยคือด้านหน้าเขาจะไม่ค่อยชัดนะครับ คือเราก็ต้องดูจุดสังเกตอย่างอื่นนะครับเราก็พลิกไปด้านหลังเนาะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสังฆาฏิ นะครับ ตัวนี้สังฆาฏิเขาก็จะออกยาวนะครับ การดูว่าพิมพ์สังฆาฏิยาวหน้าเทวดาเขาดูกันยังไงนะครับ เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะครับ บริเวณซุ้ม บริเวณซุ้มนะครับ ซุ้มทางด้านนี้นะครับ ก็คือเขาจะเป็นลักษณะประมาณเส้นคู่ขนานขึ้นไป ใบหน้าขององค์หลวงพ่อนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะ ใบหน้าลักษณะประมาณนี้ เพื่อนๆจะต้องจดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ จดจำพิมพ์ให้แม่น ลักษณะการวางมือขององค์หลวงพ่อนะครับ แล้วก็บัว อย่างพิมพ์เนี้ยผมถือว่าเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ที่บัวเรียงตัวสวยงามมากเลยนะครับ ส่วนเส้นสังฆาฏินะครับเขาอาจจะไม่คมชัด ซึ่งราคาเล่นหากันนะครับ ก็จะเล่นหากันหลักกลางๆนะครับ เล่นหากันหลักกลางๆผมจะพลิกบริเวณด้านข้างให้เพื่อนๆรับชมนะครับ อย่างพระพุทธชินราชอินโดจีนเนาะเขาก็จะเป็นพระพิมพ์ประกบ อย่างบริเวณเนี้ยด้านข้างนะครับเขาก็จะมีร่องรอยการประกบแล้วก็ทำการแต่งนะครับอย่างตรงเนี้ย นะครับ ก็จะเป็นร่องรอยการประกบพิมพ์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพิมพ์สังฆาฏิยาว องค์นี้จะได้สวยนิดนึงนะครับ ผิวก็จะเป็นผิวน้ำทองตามซอกเลยนะ แล้วก็จะออกแบบแดงๆผิวไฟนิดนึงนะครับผมถือว่าสวยเลยนะ ถือว่าสวยเลยนะครับเพื่อนๆ อย่างบริเวณด้านข้าง นะครับ บริเวณด้านข้างแล้วก็บริเวณโค้ด อย่างโค้ดอกเรานะครับคือองศาของอกเราเนี่ยจะต้องเท่ากันเลยนะครับ เพื่อนๆต้องลองสังเกตดูพระแท้บ่อยๆนะครับ และอย่างบริเวณขอบนะอย่างบริเวณขอบเนี่ย ผมจะดูประจำเลยนะบริเวณขอบเนี่ยคือเขาจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะเพราะว่าหลักความเป็นจริงในการต่อโค้ดนะครับบางทีเนี่ยคือเขาตอกไม่เต็มถึงลักษณะประมาณนี้นะเขาก็จะติดขอบ ผมก็จะดูขอบประจำอย่างหนุมานเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูลักษณะขององค์หนุมานให้ดีนะครับ และอย่างตัวธรรมจักรนะครับอย่างตรงธรรมจักรเนี่ยก็คือ เขาตอกไปเนี่ยคือจะมีความคมเลยนะและลักษณะ รอยตะไบนะครับ รอยตะไบเนี่ยคืออย่างในหมวดของพิมพ์สังฆติยาวเนาะคือเขาก็จะมีความละเอียดเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเทียบกับพิมพ์สังฆติสั้น อย่างองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์สังฆติสั้น อย่างองค์ขวามือนะครับก็จะเป็นหมวดของพิมพ์สังฆติสั้นนะครับพิมพ์สังฆติสั้นเขาก็จะออกหยาบหยาบปานกลางนะ หยาบปานกลางเขาจะเป็นเส้นประมาณนี้เลยนะแต่ถ้าแบบเป็นหมวดของพิมพ์สังฆติยาวเนี่ยรอยตะไบเขาออกจากละเอียดละเอียดนิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่นะเรียกว่าส่วนใหญ่แล้วกันจะ ไม่ใช่ 100% ผมก็เทียบให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ บีนะครับ หมวดพิมพ์สังฆติยาวเพื่อนๆก็ลองสังเกตดู นะครับ อันนี้รอยตะไบ ออกจะละเอียดละเอียดอันนี้หยาบแล้วก็ละเอียดละเอียดนะครับเพื่อนๆก็ต้องลองสังเกตดูให้ดีนะครับ พิมพ์หน้าเทวดานะครับก็จะออกประมาณนี้เลยนะอย่างองค์นี้นะครับก็จะได้พิเศษนิดหนึ่งผิวน้ำทองตามซอกนะครับ บริเวณซุ้มนะครับเขาก็จะเป็นเส้นคู่นะครับโอ้องค์นี้ผิวน้ำทองสวยงามมาก องค์นี้ราคาไม่แรงนะครับราคาไม่แรง เพื่อนๆสามารถเช่าหาได้นะครับราคา 20,000 กลางนะครับ ราคา 20,000 กลางดูลักษณะของผิวนะครับ อย่างผิวเนี่ยคือเขาจะมีความตึงเพื่อนๆลองสังเกตดูไหม มีความตึงนะครับแต่ก็คือเขาจะแบบเป็นรูพุนเหมือนกันนะ อันเนี้ยมาจากการหล่อนะครับผิวน้ำทองตามซอกเห็นไหมอย่างบริเวณ ระหว่างบัวเนี่ยก็จะเป็นผิวไฟเหมือนกันนะ อย่างบริเวณเนี้ย เดี๋ยวคอยดูนะครับ อย่างโค้ดนะครับ โค้ดประมาณแบบนี้เลยนะ อย่างหนุมาน หลายๆท่านก็ ดูเป็นจุดจ่ายเงินได้เลยนะครับ องค์นี้อกเราถือว่าตอกได้ชัดมากเลยนะครับอกเราชัดเจนเลยนะ อกเราชัดเจนนะครับ รอยตะไบละเอียด รอยตะเข็บข้าง รอยตะเข็บข้างประมาณนี้เลยนะ ผิวน้ำทองสวยงามนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ที่ Line ID นะครับ @kob4848 นะครับผมก็ปล่อยให้เช่านะ องค์นี้ราคา 20,000 กลางถือว่า เป็นพระได้สวยเดิมนะครับสวยเดิมเลยนะ หล่อได้สมบูรณ์มากเลยนะครับลักษณะประมาณนี้ผมถือว่าหล่อได้สมบูรณ์แล้วนะพิมพ์นี้คือเขาก็จะนิยมกลางๆนะครับแต่องค์นี้ ได้ผิวน้ำทองผมถือว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่รับฟังรับชมจนจบ นะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ